สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกมลวัฒน์แก้วกลาบือครับ ชื่อเล่นชื่อน้องพาต้า นี่คือ Caster Bot ทำงานโดยการ พอเราพูดแล้วมันก็จะเดินเดินไป แต่พอแล้วพอชนมันก็จะถอยหลังแล้วเลี้ยว แล้วก็ต้องพูดอีกรอบ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ แล้ว
เล่นเลยครับ ขอดูหน่อย
ไป ไป เอา ไปอ่ะ ไป เออได้ละ
อีกรอบหนึ่ง
ไป ไป อ๋อได้ คิดว่า